อ่ะไปดูกรณีของ JPARK นะฮะก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่เราได้มีการนำเสนอ
ครับ
กรณีที่มีคู่หูดูโอ
อือฮึ
พงศักดิ์ธรรมทัตอารีและสุระคณิตทวีกุล เข้ามาถือหุ้นใน JPARK ด้วยกันซื้อบิ๊กล็อตจากผู้ถือหุ้นเดิมนะ
ครับ
เมื่อวานความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นก็ถือว่าคึกคักกันนะฮะ ระหว่างวันปรับขึ้นไปสูงสุด ที่ระดับ เก้าบาทห้าสิบ สตางค์ ก่อนจะลดช่วงบวกนะฮะลงมาปิดอยู่ที่ แปดบาทหกสิบห้า สตางค์ ก็เพิ่มขึ้นมาถึงบาทยี่สิบ สตางค์นะครับคิดเป็นอัตราส่วนอยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าซื้อขายเมื่อวานนี้เนี่ยวันเดียว แปดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทนะ
อืมครับ
ก็ถือว่าคึกคักมาก
อา ครับ
และสองชื่อนี้
อา
ก่อนหน้านี้แม้อาจจะดูเงียบเหงา
ครับ ครับ
นะฮะอาจจะดูหายไปจาก สารระบบของข้อมูลข่าวสาร
อืม
ไประยะหนึ่งแต่วันนี้ก็พิสูจน์นะ
ครับ อะฮะ
ว่าชื่อของคู่หูดูโอ พงศักดิ์ธรรมทัตอารีและสุระคณิตทวีกุล
<chuckles> ครับ
ยังเรียกแขกได้นะ
อา ยังเรียกแขกได้นะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นปรากฏการณ์เมื่อวานเนี่ย โอ้โฮ ขึ้นไปตอนแรกก็ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่ด้วยความร้อนแรงเมื่อวานเนี่ยฮะ ก็เลยทำให้ตรงช่วงเย็นนะครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเองก็ประกาศให้ JPARK เนี่ยเป็นหลักทรัพย์ที่เข้าข่ายมาตรการกำกับการซื้อขายระดับหนึ่งนะครับ ระดับหนึ่งนี้ก็คือห้ามคำนวณวงเงินการซื้อขาย และก็สองก็คือใช้ตัวของ cash balance นะครับ ก็คือซื้อขายด้วยเงินสดเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีผลตั้งแต่วันนี้นะครับ ยี่สิบหก มิถุนายนไปสิ้นสุดนู่นนะฮะ วันที่ สิบหก กรกฎาคมเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์มาตรการระดับหนึ่งนะฮะ ในแง่ของตลาดที่ออกมา เมื่อวานนี้มาร้อนแรงจริงๆนะฮะ สำหรับตัวของ JPARK นั่นเองนะครับ
สัดส่วนของการทำรายการในครั้งนี้นะครับ เก้าจุดเก้าเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ขายให้กับกลุ่มใหม่เข้ามา ร่วมถือหุ้นด้วยซึ่ง ทั้งสองบุคคลก็ยืนยันนะฮะว่ามีแผนลงทุนระยะยาว
ครับ อ่า
ในตัวของ JPARK
ครับ
ซึ่งก็ได้มีการเจรจากันมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะในส่วนของการเข้ามาร่วม ลงทุนในครั้งนี้ มองในแง่ของการเพิ่ม สัดส่วนของ Free Float นะก็จากปัจจุบันอขออภัยจากก่อนหน้านี้เนี่ยกลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมเขาก็ถือหุ้นอยู่ นะฮะในสัดส่วนที่สูงถึงเกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า ใช่ครับ
นะฮะทำรายการออกมาครั้งนี้ก็ยังเหลือสัดส่วนอยู่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ
ครับ
นะฮะแต่ก็ต้องถือว่าเพิ่มฟรีโฟลตในตลาดได้อย่างมีนัยสำคัญนะ
อืม เพิ่มมาอีกเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะออกมาในครั้งนี้นั่นเองนะครับ
อืม
แล้วก็ในแง่ของ ผลการดำเนินงานของ JPARK กันบ้างในเช่ในแง่ของพื้นฐานนะครับ คุณสันติพลเจนวัฒนไพศาลนะครับ ซี อี โอ ของ JPARK นะครับก็บอกว่าในแนวโน้มของไตรมาสสองนี้ครับผลการดำเนินงานจะเติบโตได้ดีอย่างต่อเนื่องครับเมื่อเทียบกับไตรมาสแรกที่ผ่านมา และก็มั่นใจว่าช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยผลการดำเนินงานก็จะออกมาดีอย่างต่อเนื่องขณะนี้ฮะบริษัทอยู่ระหว่างการเจรจาปิดดีลใหม่เนี่ยเพิ่มเติมรวมกว่าสี่สัญญาด้วยกันนะครับซึ่งก็ถ้าเทียบเป็นช่องจอดเนี่ยก็คิดเป็นประมาณสัก สี่พัน ช่องจอดโดยคาดว่าจะสามารถปิดดีลได้ในช่วงของไตรมาสสามของปีนี้หรืออย่างช้าไม่เกินไตรมาสสี่ของปีนี้นะครับนะ
ในเชิงปัจจัยพื้นฐานก็ถือว่ามีแนวโน้มเติบโตที่น่าสนใจนะครับสำหรับเจนก้องไกล
ครับ อืม
นะหรือว่าหุ้น JPARK
ครับ
แล้วการเข้ามาของสอง Market Maker ชื่อดัง ตรงนี้ก็น่าจะทำให้หุ้นมีความคึกคักมีสีสันนะฮะไปอีกระยะหนึ่งเลย นะโอเคติดตามรอดูผลประกอบการนะครับงวดไตรมาสสองนี้
<laughs> นะครับ
ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญนะฮะชี้วัดว่าราคาหุ้นมีโอกาสจะขยับปรับฐาน ขึ้นไปได้มากกว่าเดิมหรือไม่